ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ສຸຄົນ ມາພົບກັບ Samart Channel อีกแล้ว มื้อนี้ບ່າວມາດບ່າວລ້ອງຊານก็จะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศ ซึ่งเป็นดอกหญ้าเนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบเป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็คือเป็นสถานที่กำลังฮิตหรือว่านิยม คือการถ่ายรูปหรือว่าถ่าย เอ็ม วี หยังต่างๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นบ่อนยอดนิยมอยู่ในขณะนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นบ่อนสถานที่ที่ฮิตที่สุดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ว่าแม่นได้เนาะ ก็คือกำลังฮิตแบบที่จะมาถ่ายเอาภาพบรรยากาศอยู่ทางนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็คือทางนั้นลุ่มจะมีอ่าดอกหญ้าที่กำลังแตกดอกอิหยังสวยสดงดงามเนาะทุกคนเนาะ แต่เราบ่ฮู้ว่าเป็นดอกหญ้าอิหยังเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศหรือว่าอยู่ในด้านลุ่มว่าสิเป็นดอกหญ้าแนวใดเนาะ ก็คือถ้าทุกคนรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาเนาะ แต่บ่มาจะบ่ได้รู้ว่าเป็นดอกหญ้าอิหยังเนาะ แต่ถ้าทุกคนรู้ว่าแม่นดอกหญ้าอิหยังก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์อยู่ทางด้านลุ่มได้เนาะ เดี๋ยวว่าจะลงไปทางด้านลุ่มนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ว่าเส้นทางที่หลายๆคนมาเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะ แล้วก็บ่มาดก็สิถ่ายภาพบรรยากาศทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ทางนั้นก็จะเป็นอ่าดอกหญ้าคือแนวบ่มาดเว้าหั้นแหละเนาะ ก็ถือว่าเป็นกำลังแตกดอกก็มีสวยสดงดงาม แล้วก็เพิ่นก็กำลังฮิตที่มาถ่ายรูปอิหยังต่างๆเนาะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศแถวนี้เนาะ แล้วก็บ่มาดสิย่างไปไกลๆพู้นเนาะ ก็คือจุดนี้ก็จะเป็นจุดอยู่ที่ทางหนองบึกตัดใหม่เนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่าอยู่แคมทางอิหยังนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเราจะมาทางอ่าทางนั้นเนาะทุกคนเนาะ เราจะเริ่มอยู่อ่าไฟแดงตามินไซเนาะ ถ้าเราจะไปทางหนองพญาเนาะ ทางหนองพญาก็จะไปซื่อทางนั้นไปแล้วก็เลี้ยวมาทางอันตัดมาทางโรงหมอแม่และเด็กเนาะ ตัดมาทางโรงหมอแม่และเด็กก็มาอีกหน่อยหนึ่งก็จะมีทางแวดทางตัดใหม่หนองบึกนั่นเองเนาะ แล้วก็ขี่รถมาหน่อยหนึ่งก็จะฮอดเนาะ แล้วก็อีกทางหนึ่งจะมาทางอ่าห้วยหงส์เนาะ แต่จะบ่ฮอดห้วยหงส์เทื่อ ก็คือทางแยกเข้ามาทางนี้เนาะ มีสองทางเนาะ มีสองทางที่ถ้าเรามาจากอ่าไฟแดงตามินไซมาเราก็จะแยกอยู่สองทาง แต่จั่งใดก็ต้อง ຖ້າມາທາງນີ້ກໍຈະບໍ່ຮອດໂຮງໝໍແມ່ແລະເດັກເນາະ ແຕ່ເກືອບຮອດ ຖ້າມາທາງອັນໜອງພະຍາກໍກາຍໂຮງໝໍແມ່ແລະເດັກມາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກໍອະທິບາຍແນວນີ້ກໍທຸກຄົນກໍບໍ່ສູ້ເຂົ້າໃຈເນາະ ເປັນຖ້າມື້ໜ້າມີໂອກາດບ່າວມາດກໍຊິຖ່າຍທາງມາໃຫ້ທຸกคนได้รู้ว่าอยู่จุดใดนั่นเองเนาะ ດຽວນີ້ບ່າວມາດກໍໄດ້ລົງມາຢູ່ບ່ອນຈຸດທີ່ລຸ່ມແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຈະເປັນດອກສີແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄືດອກດອກເຜິ້ງເນາະທຸกคนเนาะ ก็คือแบบมันเป็นสไตล์แบบคือแบบดอกเผิ้งอีหยังประมาณนี้นะ หรือว่าเป็นแนวใดทุกคน ผู้ใดรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาให้รู้นำกันได้เนาะ คือบ่าวมาดก็บ่รู้หยังเนาะ มีแต่ว่ามาถ่ายภาพบรรยากาศแนวนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งพร้อมกันเนาะ ก็คือแบบ คือว่าสถานที่นี้ก็คือเห็นเขาเจ้าเอาลงอีหยังเนาะ Instagram หรือว่า Facebook อีหยังต่างๆเนาะ ที่คนกำลังฮิตที่จะมาถ่ายรูปอยู่จุดนี้เนาะ แล้วก็เลยอยากมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใดนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบุคคลที่เพิ่นมาถ่ายถ่ายรูปหรือว่าถ่าย เอ็ม วี อหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็มีหลายคนเนาะที่เข้ามาเนาะ และบางคนก็กลับเรือนอหยังประมาณนี้แล้วเนาะเนาะ แต่เราก็จะอยู่ไกลๆห่างๆแบบนี้เนาะ ทางนี้ก็โอ้โห ทางเทิงเพิ่นก็กำลังมา คนกำลังมาก็มีเนาะ คนก็บางคนก็กลับบ้านก็มีเนาะ บางคนก็แนวนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเส้นทางที่มีคนหลายไป มาเบิ่งเส้นทางกันเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นคันนาเนาะ คันนาก็โอ้โห เป็นขี้ตมเป็นทางฮอยตีนอีหยังไปเนาะทุกคนเนาะ บักหลายๆเนาะ ก็คือแบบคนมาหลายแฮงหั้นนะทุกคนเนาะ คือว่ากำลังฮิตในดอกหญ้าเนาะ เป็นหยังก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังคือมักดอกหญ้าเนาะทุกคนเนาะ แต่นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งตามฮอยไปในนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวมาดก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ว่าพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศแนวนี้เนาะ แล้วก็มีฮอยตีนอิหยังประมาณนี้ แล้วก็ไปทางพู้นเนาะ สิอ้อมหอบไปพู้นพู้นแหละเนาะ แล้วก็สิกลับถ่ายกลับมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ นี่มันเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่บ่รู้ว่าแม่นดอกอิหยังเนาะ แต่สไตล์แบบนี้ มันเป็นปุ่มแล้วมันออกอยู่สองจอมแนวนี้เนาะ นี่สอง สอง สองดอกเหลืองๆนี่ออกอยู่ทางข้าง ทางนี้มันจะเป็นปุ่มอุลุ่มเป็นแนวนี้เนาะ นี่ เห็นบ่ <laughs> แต่ก็ถ้าเบิ่งในตาเปล่าอิหยังมันก็จะงามเนาะ เบิ่งในตาเปล่าอิหยังมันก็จะงาม แต่เวลาเราถ่ายอิหยังประมาณนี้มันก็จะออกแบบถ่ายแบบรวมๆอิหยังมันก็จะออกแบบสีเหลืองๆไปหมดเลยเนาะ สีเหลืองเขียวประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ และอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่อ่าบ่แม่นเส้นทางเนาะ ก็ถือว่าเส้นทางทางคันนานั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ที่เพิ่นไปเนาะ ก็ถือว่า ສະຫຼຸບວ່ານີ້ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໆເນາະ น้อยๆคนเนาะที่ไปเนาะ ก็ถือว่าทางนี้จนเป็นแบบนี้เลยเนาะ ถือว่ามีฮอยตีนอหย่างหลากหลายคนเนาะที่ไปเนาะ นี่ <laughs> โอ้โห เป็นจังไดเนาะทุกคน <laughs> ก็ถือว่าບ່ອນນີ້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນບ່ອນໜຶ່ງທີ່ຖ່າຍຮູບອອກມານີ້ງົດງາມພໍສົມຄວນແລ້ວແຫຼະເນາະ ສົມພໍຈຶ່ງຊິມີຄົນຫຼາຍອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ມາຖ່າຍຮູບຢູ່ເຂດບໍລິເວນນີ້ນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄືວ່າຈະເປັນສີເຫຼືອງໆລວດໄປພຸ້ນເນາະ ແຕ່ຖ້າເຮົາເບິ່ງໃກ້ໆແລ້ວກໍຕົວທີ່ອ່າກັບດອກຫຍ້າອັນຈະເປັນມີສີດຳເນາະ ມີສີດຳເປັນກ້ອນຄືທໍ່ທີ່ກ້ອຍນະທຸກຄົນເນາະ ສີດຳແລ້ວກໍມັນອອກຄືແນວເມື່ອກີ້ເນາະ ມັນອອກດອກສອງ ສອງດອກຢູ່ອັນທາງຂ້າງເນາະ ຄື ຄືຜົມຈຸກອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະເນາະ ກໍຄືວ່າກໍງາມເດ້ເນາະ ນີ້ໆ ນີ້ມັນເປັນແນວນີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ກໍຖືວ່າເບິ່ງໄກໆນີ້ຄືວ່າງາມ ແຕ່ເບິ່ງພາບລວມໆອີ່ຫຍັງມັນຈະເປັນສີເຫຼືອງລວດໄປເລີຍເນາະ ສີເຫຼືອງລວດໄປເລີຍ ນີ້ ກໍຖືວ່າງາມເນາະ ສົມພໍຫຼາຍໆຄົນກໍຖືວ່າເຂົ້າມາເປັນມາຖ່າຍຮູບຫຼືວ່າມາຖ່າຍ ເອັມ ວີ ຫຍັງຕ່າງໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ອາດຈະມີຫຼາຍໆຄົນເຂົ້າມາເນາະ ຕາມການສັງເກດຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນສັງເກດເລີຍເນາະ ແມ່ນແທ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄືແບບເສັ້ນທາງນີ້ກໍຖືວ່າພິສູດໄດ້ເລີຍເນາະ ກໍຄືມີຮອຍຕີນຫຼາກຫຼາຍ ບໍ່ແມ່ນຫຼາຍໆ ຫຼາກຫຼາຍເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຕັມເລີຍເນາະ ນີ້ທາງນີ້ກໍຈະໄປໄກໆພຸ້ນເນາະທຸกคนเนาะ ກໍຖືວ່າກວ້າງພໍສົມຄວນນະ ຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ ນີ້ເຮົາກໍມາໄກເຕີບເນາະທຸກຄົນເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະໄປຮອດສຸດພຸ້ນອີກປະມານຈັກແມັດວະ ປະມານ ສີ່ສິບ ແມັດເນາະ ຢູ່ທາງນີ້ໄປເນາະ ອີກ ສີ່ສິບ ແມັດແລ້ວກໍ ແຕ່ວ່າຕົວເຮົາຍ່າງມາຫັ້ນຖືວ່າໄກ ເຮົາບໍ່ສາມາດກະຕວງໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຖືວ່າຕາມຮູບພາບນີ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ຈະເປັນດອກແນວນີ້ເນາະ ແຕ່ເວລາຖ່າຍຮູບອີ່ຫຍັງມາຖືວ່າໂອເຄເລີຍແຫຼະ ຖືວ່າງາມເປັນພິເສດເລີຍເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ແຕ່ອາດຈະເປັນນຳກ້ອງເຮົາອີ່ຫຍັງເບິ່ງປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ ອາດຈະເປັນນຳກ້ອງເຮົາ ແຕ່ຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ກ້ອງອີ່ຫຍັງດີໆປະມານນີ້ຖ່າຍເນາະ ຫຼືວ່າ ເປັນນຳກ້ອງເຮົາບໍ່ທີ່ຈະບໍ່ຊັດປານໃດເນາະ ແຕ່ກໍຢ່າຟ້າວລຳຄອກລຳຄານກັນເນາະທຸກຄົນ ທາງນີ້ກໍຈະເປັນເຂົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືແບບເຮົາແບບໃຊ້ກ້ອງມືຖືຖ່າຍຫຍັງປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ອາດຈະບໍ່ຊັດເຈນປານໃດ ແຕ່ກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເນາະໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າເປັນແນວໃດເນາະ ແຕ່ກໍພໍເບິ່ງໄດ້ຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ອ່າ ນີ້ ທາງພຸ້ນເພິ່ນກໍຖືວ່າແຫຼະເປັນອາດຈະເປັນມີນັກສະແດງອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ ດາດາລາອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ຫຼືວ່າຢູທູບເບີຫຼາຍໆອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກໍລົງມາຖ່າຍຮູບຫຼືວ່າມາຖ່າຍວິດີໂອຄືບ່າວມາດຄືກັນເນາະ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ນໃຜເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ໄກໆອີ່ຫຍັງເນາະ ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ໄປພົວພັນກັບໃຜເນາະ ເຮົາຈະມາຖ່າຍໃນນີ້ ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າສວຍສົດງົດງາມເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສເນາະຊ່ວງນີ້ເນາະ ຄືແບບບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ ແລ້ວກໍຄືວ່າແຫຼະ ເຫັນແບບສະຖານທີ່ນີ້ງາມອີ່ຫຍັງນີ້ ເຮົາກໍຢາກມາຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ມາເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າທຸກວ່າເປັນແນວໃດເນາະ ກໍຊ່ວງນີ້ກໍຈະເປັນຊ່ວງຍາມແລງໆແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະເປັນຊ່ວງຫ້າໂມງເນາະ ສິບເຈັດໂມງສູນໆນັ້ນເອງເນາະ ດຽວນີ້ ເຈົ້າເນາະ ດຽວນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຍ່າງກັບແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຄືແບບເຮົາລົງມາ ຄືວ່າລົງມາໄກສຸດລະ ກໍຄືວ່າຖ່າຍມາຈົນສຸດບ່ອນທີ່ອັນດອກຫຍ້ານັ້ນນະເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິຍ່າງກັບຂຶ້ນໄປ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ກັບເມືອແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າຢູ່ແບບຕາເວັນກໍໃກ້ຊິຕົກດິນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແລ້ວແຫຼະເນາະ ແຕ່ດຽວນີ້ເຮົາກໍຖືວ່າຫັ້ນແຫຼະກຳລັງຊິກັບແລ້ວເນາະ ແຕ່ທາງນີ້ກໍຈະເປັນທາງເບື້ອງຂວາມືກໍຈະເປັນເຂົ້າເນາະ ເສັ້ນທາງກໍຈະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເສັ້ນທາງໃນການຍ່າງທາງຄັນນາ ຖືວ່າເລະໝົດເລີຍທຸກຄົນເນາະ <laughs> ກໍຄືແບບມີຮອຍຕີນຫຍັງເຍອະແຍະໄປໝົດເລີຍ ທາງນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ກໍຄືວ່າແຫຼະຄົນກຳລັງລັ່ງເລັ່ງເລັ່ງວ່າອີຫຍັງວະ ກຳລັງທີ່ຈະເຂົ້າມາຖ່າຍລົງທີ່ຈະມາຖ່າຍຮູບເນາະ ກຳລັງທີ່ຈະມາສະຖານທີ່ນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕາມການສັງເກດເບິ່ງຢູ່ດ້ານເທິງເນາະ ກໍຖືວ່າມີຫຼາຍຄົນທີ່ກຳລັງຈະເຂົ້າມາເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຖືວ່າມີມາເພີ່ມອີຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງປະມານນີ້ເນາະ ປະມານຍອມແຕ່ເສັ້ນທາງເນາະ ຄືວ່າຫຼາຍ ຄືວ່າຫຼາຍແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຮອຍຕີນອີຫຍັງຖືວ່າຫຼາຍເລີຍ ພໍສົມຄວນເນາະຕົງນີ້ເນາະ.
ຕອນທີແລກທີ່ບ່າວມາดເຫັນພາບທີ່ຄົນຫຼາຍໆມາຖ່າຍຮູບ ບ່າວມາດຄິດວ່າແມ່ນ ແມ່ນຕົ້ນເຂົ້າເນາະທຸกคนเนาะ แม่นต้นข้าว เอ้า แม่นต้นข้าวเป็นหยังคือว่ามีคนมาถ่ายรูปแล้วก็เอาลง อ่า หลากหลายเนาะ อยู่ในสื่อออนไลน์เนาะ คือว่าลง Facebook อัน WeChat อิหยังเนาะ LINE อิหยังหลายๆต่างๆเนาะทุกคนเนาะ บ่าวมาดก็คิดว่าเป็นหยังอันเป็นข้าวซื่อๆเป็นหยังเขาเจ้าคือว่ามันถ่ายรูปเนาะ แต่ที่จริงมันบ่แม่นข้าวเนาะ มันเป็นดอกหญ้าชนิดหนึ่งเนาะ ที่มันกำลังแตกอิหยังประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นปีหนึ่งอาจจะมีแต่ครั้งเดียวเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นแต่ช่วง ช่วงนี้เนาะ ถือว่ากายนี้มันก็บ่อาจ อาจจะสิมีแล้วเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นฤดูกาลเนาะ ก็คือฤดูกาลน่าจะเป็น น่าจะเข้าฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวมันจึงมีเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ ส่วนถ้ากลายไปฮอดฤดูฟอกฤดูฝนอีหยังมันก็คือว่าสิบ่มีเนาะ เพราะว่าหากก็เห็นในช่วงฤดูนี้เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ก็จะเป็นฮอยตีนที่เมื่อกี้เขาย่างเข้ามาเนาะ บ่มาดคือว่า <laughs> มีแต่มาถ่ายฮอยตีนเนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่างงแฮงอหย่างประมาณนี้นะ แล้วก็คือว่าเอ้า คนคือมาหลายแท้นะ มาลงอหย่างต่างๆอยู่แถวนี้เนาะ มาถ่ายรูป เดี๋ยวนี้เราก็กำลังสิขึ้นไปอยู่เบื้องด้านเทิงเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราจะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศด้านเทิงอีกบาทหนึ่งหรือว่าอีกเทื่อหนึ่งนั่นเองเนาะ ว่าสิมีความสวยสดงดงามส่ำใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ นี่เรากำลังย่างที่จะไปขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปอยู่ถ่ายด้านเทิงให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดนั่นเองเนาะ แล้วก็สิมาเบิ่งภาพบรรยากาศแถวนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่ามีสาวๆหรือว่าบ่าวๆทางคุณเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาถ่ายรูปอิหยังต่างๆเนาะ เพื่อจะเอาไปลง Facebook อิหยังสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะ เพื่อจะให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าบ่มาดก็พาทุกคนมาเบิ่งสถานที่ที่กำลังฮิตเนาะ คือว่าเป็นสถานที่กำลังฮิตในการถ่ายรูปอิหยังต่างๆนั่นแหละเนาะ ถือว่าในอยู่ช่วงระยะนี้ก็ถือว่าบ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนหนึ่งที่กำลังฮิตในการถ่ายรูปนะทุกคน บ่มาดก็เลยแบบอยากมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางหนองบึกนั่นเองเนาะ ทางหนองบึกตัดใหม่เนาะทุกคนเนาะ แล้วเพิ่นก็สร้างไปได้ระดับหนึ่งอะเนาะ ก็ถือว่าใช้ไป ถือว่าเส้นทางนี้สามารถนำใช้ได้ ຖືວ່າໄລຍະຊ່ວງບາງຊ່ວງບາງຊ່ວງເນາະ ກໍຄືແບບທາງດ້ານໜ້າກໍບໍ່ໄດ້ໄດ້ເຕັມທີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ກໍຍັງມີທາງຕອກທາງຕັນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ. ທາງພຸ້ນເພິ່ນກໍຖ່າຍອີ່ຫຍັງ ຖ່າຍ ຖ່າຍຮູບຫຼືວ່າຖ່າຍຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ທີ່ມີຫຼາກຫຼາຍຄົນທີ່ມາຖ່າຍ ຖ່າຍຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖືວ່າມີບ່າວໆສາວໆອີ່ຫຍັງເພິ່ນກໍມາຖ່າຍເພື່ອເປັນທີ່ລະນຶກເນາະ ຖືວ່າປີໜຶ່ງມີຄັ້ງດຽວນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ທາງນີ້ກໍຈະຖ່າຍຮູບແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຄືສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ບ່າວມາດກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ບ່າວມາດກໍຈະໄດ້ອຳລາທຸກຄົນໄປກ່ອນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍສາມາດກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວມາດເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດ້ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວມາດກໍຈະໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.